Samsung Galaxy Fit สาม Smart Band รุ่นใหม่จากทาง Samsung ที่ยังคงให้ความสมาร์ทและตอบโจทย์สายสุขภาพได้อย่างดี สายสุขภาพไม่ควรพลาดกับรุ่นนี้เลยค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ หลังจากที่เรานะคะรีวิวโทรศัพท์มือถือกันไปสักพักใหญ่เนี่ยห่างหายกับการรีวิวนะคะ gadget ดีๆ อย่าง smart band smart watch กันไปพักใหญ่แล้ว วันนี้นะคะกลับมากับการรีวิวนะคะ Samsung Galaxy Fit สาม กันบ้างดีกว่าค่ะ เป็น smart band นะคะจากทาง Samsung ที่ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเล็กพริกขี้หนูมากๆเลยสำหรับสายสุขภาพแล้วก็ใครที่ยังคงต้องการความสมาร์ทนะคะ ตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ได้ในราคาที่จับต้องได้ง่ายด้วย ถ้าอยากรู้กันแล้วนะคะว่ารุ่นนี้เนี่ยตอบโจทย์สายสุขภาพยังไง มีฟีเจอร์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาพูดถึงกันเรื่องแรกนะคะ สิ่งที่จับต้องได้ง่ายที่สุดนั่นก็คือในเรื่องของการดีไซน์ค่ะ ตัวของ Samsung Galaxy Fit สาม ตัวนี้นะคะ การดีไซน์ของเขาเนี่ยก็จะเน้นความบางความเบานะคะ ความคล่องตัวกระทัดรัดนั่นเอง ในรุ่นนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเรือนของเขาเนี่ยเรียกได้ว่ามีขนาดที่ไม่ได้เล็กเกินไปนะคะ ขนาดเนี่ยกำลังพอดีเลย ส่วนตัวสายที่ให้มานะคะ กับตัวเครื่องเลยก็จะเป็นสายซิลิโคนนะคะ ซึ่งสายซิลิโคนตัวนี้สามารถถอดเข้าถอดออกนะคะ เปลี่ยนสายได้ง่ายด้วยเพียงแค่กดปุ่มด้านหลังตัวเรือนนะคะ ของตัว smart band รุ่นนี้เนี่ยก็สามารถเปลี่ยนสายนะคะ ในหลากหลายรูปแบบให้เข้ากับไลฟ์สไตล์แล้วก็การใช้งานในชีวิตประจำวันของเราได้ง่ายขึ้นค่ะ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องชมเลยนะคะ ในเรื่องของการดีไซน์รอบนี้ก็คือ ตัวสายซิลิโคนที่ให้มาพร้อมกันกับตัวเครื่องเนี่ยค่ะ เป็นซิลิโคนที่มีคุณภาพที่ดีเลย ตัวซิลิโคนของเขามีความนุ่มผิวนะคะ ไม่บาดผิวแล้วก็ไม่กัดผิวด้วย เวลาที่เราใช้งานเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ใช้งานเนี่ยให้มันมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น ใครที่เป็นสายฟิตเนสสายสุขภาพอยู่แล้วนะคะ การที่ใช้งานเป็นสายซิลิโคนเนี่ยก็ตอบโจทย์ในหลาย ๆ ด้านเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ป้องกันน้ำป้องกันเหงื่อของเราอยู่แล้วนะคะ การระบายอากาศที่ทำได้ดีค่ะ และที่สำคัญเลยก็คือ พอเขามีความนุ่มไม่บาดผิวแบบนี้ก็ทำให้เราสามารถใส่ได้แบบสบาย ๆ จะนอนนะคะ ก็สามารถใส่เป็นสายซิลิโคนเนี่ยนอนไปได้โดยที่ไม่รู้สึกเลยว่าในแขนของเราเนี่ยใส่นาฬิกาอยู่นั่นเองค่ะส่วนในด้านของตัวเรือนนะคะ อย่างที่บอกไปว่าหน้าปัดของเขาเนี่ยมีขนาดที่กำลังพอดีเลย ไม่ได้เล็กเกินไป ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะคะ การแสดงผลเนี่ยยังให้ความชัดเจนเต็มตาอยู่ด้วยขนาดหน้าปัดเนี่ย หนึ่งจุดหก นิ้ว เป็นขนาดที่ส่วนตัวเตยเตยมองว่ากำลังพอดีกับการใช้งานนะคะ โดยเฉพาะสาวๆคนไหนเนี่ยที่กำลังมองหา smart band สักรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ตอบโจทย์การใช้งานของสาวๆได้ในเรื่องของขนาด ส่วนตัวเตยเนี่ยเตยเป็นคนหนึ่งนะที่ข้อมือเล็กมากๆนะคะ แต่ว่าตัวของ smart band รุ่นเนี้ย Samsung Galaxy Fit สาม เนี่ยขนาดของเขาเนี่ยถือว่าเป็นขนาดที่เตยใส่เนี่ยก็ยังไม่ได้รู้สึกว่าเถอะทะหรือว่าใหญ่กว่าแขนมากนักนะคะทำให้ตอบโจทย์สำหรับสาวๆคนไหนเนี่ยที่ต้องการ smart band สักรุ่นหนึ่งไว้สำหรับการใช้งานเตยว่ารุ่นนี้ตอบโจทย์สาวๆได้ดีเลยค่ะ ส่วนหนุ่มๆเนี่ยเตยว่ามันเป็นขนาดที่ให้ในเรื่องของความคล่องตัวได้ดีนะคะ ตอบโจทย์สำหรับหนุ่มๆคนไหนเนี่ยที่อยากได้ smart band อันเล็กๆ ไม่ได้อยากได้สมาร์ทวอทช์ที่ใหญ่มากนัก ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นขนาดที่กำลังดีเลยแล้วตัวหน้าจอของเขาเนี่ยก็ให้สีสันที่มีความสดใสสวยงามนะคะ ความคมชัดสูงด้วย ด้วยตัวหน้าจอของตัวนี้นะคะ ให้หน้าจอมาเป็นรูปแบบของ AMOLED เลยทำให้สีสันของเขาเนี่ยมีความสดใสตามแบบฉบับของ Samsung เลยค่ะ และนอกจากตัวหน้าปัดของเขาเนี่ยที่จะให้สีสันที่มีความสดใสคมชัดสูงแล้วนะคะ อีกหนึ่งอย่างที่เป็นข้อดีของหน้าจอ AMOLED ในรุ่นนี้เลยก็คือ การใช้งานที่กลางแจ้งหรือว่าใช้งานภายนอกอาคารนะคะ รุ่นนี้เนี่ยก็ยังสามารถสู้แสงข้างนอกได้นะคะ เวลาที่เราใช้งานนอกอาคารเนี่ยก็ยังคงเห็นหน้าจอที่มีความคมชัดอยู่ค่ะ อีกหนึ่งอย่างเลยที่ตอบโจทย์ความ smart ได้มากยิ่งขึ้นก็คือการรองรับการใช้งาน Always on Display นะคะ ที่ตัวเรือนเนี่ยเขาสามารถเปิดโหมดนี้ได้ทำให้ใครที่ต้องการจะดูหน้าปัดของตัวเองนะคะ ตลอดเวลาเพิ่มความ smart ให้กับตัวเราเนี่ยก็สามารถเปิดโหมด Always on Display ไว้สำหรับใช้งานได้ค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะในเรื่องของสีสันรอบนี้นะคะ Samsung เนี่ยเขาก็ทำการบ้านมาดีมากๆ ตอบโจทย์ได้ทั้งหนุ่มๆนะคะ หรือว่าสาวๆ หรือว่าใครที่เป็นสาย smart เนี่ยครบทุกฟังก์ชันเลยค่ะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขานะคะมาพร้อมกันกับสีให้เราได้เลือกใช้งานกันทั้งหมด สาม สีเลย ไม่ว่าจะเป็นสี gray นะคะ สี silver หรือว่าสี pink gold ค่ะสำหรับสาวๆเนี่ยสี pink gold เนี่ยน่าจะตอบโจทย์ที่สุดเลย หรือว่าถ้าหากว่าเป็นสาวๆที่ต้องการความ smart หน่อยนะคะ หรือว่าหนุ่มๆที่ต้องการความ smart หน่อย สี gray หรือว่าสี silver เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ได้ดีเลยค่ะ ส่วนในเรื่องของการทำงานนะคะ ตัวของ Samsung Galaxy Fit สาม ตัวนี้เนี่ยเขาจะทำงานร่วมกันกับแอปพลิเคชัน สอง ตัวด้วยกันค่ะ นั่นก็คือตัวของ Samsung Health นะคะ กับตัวของ Samsung Wearable ค่ะ ตัวของ Samsung Health นะคะ จะเอาไว้สำหรับให้เราเนี่ยดูค่าต่างๆที่ทาง Smart Band ของเรานะคะ สามารถตรวจจับได้แล้วก็เป็นการเก็บ Data ต่างๆ ในเรื่องของสุขภาพของเรานะคะ ส่วนในด้านของแอปพลิเคชันที่เป็นตัวของ Samsung Wearable นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเอาไว้สำหรับในการตั้งค่านะคะ การใช้งานต่างๆ ในตัวของ Samsung Galaxy Fit สาม ของเรานั่นเองค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ในตัวของ Samsung Wearable เนี่ยก็สามารถให้เราปรับตั้งค่านะคะ ตัวของ Watch Face ต่างๆเนี่ยได้มากกว่า หนึ่งร้อย แบบด้วย ในที่นี้นะคะ สามารถปรับตั้งค่าลูกเล่นต่างๆ ได้อย่างหลากหลาย จะเอารูปภาพของเรามาตั้งค่าเป็น Watch Face เนี่ยก็สามารถทำได้ใน Samsung Wearable ค่ะ ขอดอกจันน้อยๆเอาไว้อีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับการใช้งานร่วมกันกับแอปพลิเคชันก็คือตัวของ Samsung Galaxy Fit สาม ตัวนี้เนี่ยเขาไม่รองรับการใช้งานร่วมกันกับระบบ iOS นะคะสำหรับใครที่ใช้งานโทรศัพท์มือถือที่เป็นของทาง Apple อยู่ บอกเลยนะคะว่าไม่สามารถใช้งานร่วมกันกับรุ่นนี้ได้ค่ะ ส่วนในด้านของฟีเจอร์ต่างๆ ที่มีมาให้ใช้งานนะคะใน Samsung Galaxy Fit สาม ตัวนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าให้มาครบครันแล้วก็หลากหลายมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นสายสุขภาพต่างๆนะคะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเขามาพร้อมกันกับโหมดในการออกกำลังกายมากกว่า หนึ่งร้อย โหมด ให้เราได้ใช้งานกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการใช้งานทั่วไปการเดินการวิ่งการปั่นจักรยานนะคะ หรือว่าโหมดฟิตเนสต่างๆ ก็มีให้ใช้งาน หรือจะเป็นการใช้งานนะคะในกีฬาทางน้ำการว่ายน้ำดำน้ำต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีมาให้ใช้อย่างครบครันเลย รุ่นนี้เนี่ยในเรื่องของการป้องกันน้ำเขามาพร้อมกันกับการกันน้ำนะคะ ระดับ ห้า เอ ที เอ็ม หรือว่าเทียบเท่ากับความลึกอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆคนไหนที่เป็นสายกีฬาทางน้ำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการว่ายน้ำดำน้ำต่างๆนะคะ รุ่นนี้สามารถใส่ทำกิจกรรมได้แบบหายห่วงเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไปเจอฝนตากฝนหรือว่าจะใส่ตัวของ สมาร์ทแบนด์ ตัวนี้เนี่ยในการอาบน้ำไปเลยเนี่ยก็สามารถใส่อาบน้ำได้นะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ส่วนข้อมูลต่างๆนะคะที่ขึ้นมาแสดงอยู่บนหน้าจอของ สมาร์ทแบนด์ ของเรานะคะในขณะที่เราทำกิจกรรมต่างๆนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่านะคะมีครบครันเลยตอบโจทย์การใช้งานนะคะสำหรับสายสุขภาพได้อย่างดี ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจนะคะโซนของอัตราการเต้นของหัวใจในขณะที่เรากำลังทำกิจกรรมต่างๆ หรือแม้กระทั่งนะคะจำนวนการก้าวของเราโดยเฉลี่ยเนี่ยก็มีมาให้นะคะสำหรับใครที่ใช้งานนะคะในด้านของกิจกรรมทั่วไปไม่ได้ใช้งานในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยหน้าต่างทั่วไปที่สามารถที่จะให้เรานะคะแสดงผลออกมาได้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของจำนวนก้าวในแต่ละวันนะคะในเรื่องของแคลอรี่ต่างๆที่เราใช้ในการเผาผลาญในแต่ละวันที่คำนวณมาให้จาก สมาร์ทแบนด์ เนี่ยก็มีให้เราได้ใช้งานด้วยเช่นเดียวกันค่ะ และสำหรับใครที่เป็นสายวิ่งนะคะ นักวิ่งเนี่ยต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เนี่ยเขาก็ยังคงตอบโจทย์ในเรื่องของการที่จับระยะทางต่างๆนะคะแสดงจุดที่เราอยู่รวมทั้งนะคะยังขึ้นในส่วนของระยะทางในการวิ่งเนี่ยบนแผนที่ในมือถือของเราได้ด้วยค่ะ แต่ว่าข้อจำกัดของตัว Smart Band รุ่นนี้นะคะ Samsung Galaxy Fit สาม ตัวนี้เนี่ยก็คือเวลาที่เราจะใช้งานในเรื่องของการจับระยะทางเราจำเป็นจะต้องนำโทรศัพท์มือถือไปด้วยนะคะเพราะว่าในรุ่นนี้เนี่ยเขายังไม่ได้มีตัวของ จี พี เอส มาให้ในตัวค่ะ แต่ถ้าหากว่าพูดถึงข้อดีนะคะสำหรับการที่เวลาเราไปข้างนอกแล้วเราต้องพกโทรศัพท์มือถือไปด้วยเนี่ยเตยก็เจอข้อดีอีกหนึ่งข้อเหมือนกัน คือวันไหนที่เราเบื่อๆนะคะไม่รู้จะออกกำลังกายยังไงดีเบื่อการออกด้วยเครื่องแล้วเบื่อในเรื่องของการวิ่งการเดินแล้วนะคะภายในแอป Samsung Health เนี่ยเขาจะมีคลิปนะคะวิธีการสาธิตการออกกำลังกายให้กับเราได้ใช้งานกันด้วย ซึ่งในคลิปนะคะเขาก็จะบอกทั้งจำนวนนาทีที่เราต้องออกกำลังกายนะคะจำนวนเซตที่เราต้องออกรวมถึงเวลาที่เราพักด้วย อันนี้ก็จะเหมือนกับเรามีโค้ชนะคะส่วนตัวมาเทรนให้เรากับตัวเลย ก็ช่วยในเรื่องของความสะดวกสบาย แล้วก็เวลาที่เราเบื่อๆเนี่ยใช้วิธีการนี้ก็ได้การออกกำลังกายที่สนุกเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนข้อมูลในด้านของสุขภาพอื่นๆนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็สบายใจหายห่วงได้เลย เพราะว่ายังคงมีข้อมูลสุขภาพด้านอื่นๆเนี่ยอัดแน่นมาให้อย่างครบครันไม่แพ้กันกับในเรื่องของการออกกำลังกายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตรวจจับออกซิเจนในเลือดนะคะ การตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจ การวัดความเครียดนะคะในระหว่างวัน หรือแม้กระทั่งนะคะสาวๆคนไหนเนี่ยน่าจะชอบในโหมดนี้มากก็คือในเรื่องของการตรวจจับสุขภาพสตรีนะคะ หรือว่าการวิเคราะห์ในเรื่องของประจำเดือนของเรานั่นเองค่ะ แต่ว่าอีกหนึ่งโหมดนะคะที่เตยชอบในเรื่องของสุขภาพที่สุดในตัวของ Samsung Galaxy Fit สาม เลยนะคะ ก็คือการตรวจจับการนอนหลับนั่นเองค่ะ เพราะว่าในส่วนของข้อมูลต่างๆที่เขาให้มานะคะ ในการตรวจจับการนอนหลับในรุ่นนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าละเอียดเทียบเท่ากันกับตัวของรุ่นพี่ของเขาอย่างตัวของ Samsung Galaxy Watch เลยนะคะ เพราะว่าให้ข้อมูลในด้านนี้เนี่ยได้ละเอียดมากๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะการนอนหลับกี่ชั่วโมงจริงๆ การนอนหลับลึกการนอนหลับตื้นนะคะ การตื่นระหว่างกลางคืน ช่วงเวลาที่เราฝันนะคะ หรือว่า อาร์ อี เอ็ม หรือแม้กระทั่งการตรวจออกซิเจนในขณะที่หลับนะคะ ก็สามารถดูได้ด้วย หรือจะเป็นการตรวจจับการนอนกรนเนี่ยในรุ่นนี้ก็ยังคงมีให้อยู่ค่ะ ทำให้เรานะคะสามารถดูแลตัวเองแล้วก็วิเคราะห์ตัวเองได้ดีมากยิ่งขึ้น แถมในรุ่นนี้นะคะ Samsung Galaxy Fit สาม เนี่ยเขาก็ยังคงมีฟีเจอร์นะคะ การวิเคราะห์การนอนหลับของเราในรูปแบบของสัตว์ต่างๆเนี่ยให้เราได้เรียนรู้พฤติกรรมของตัวเองได้อีกด้วยค่ะทีนี้เรามาพูดถึงฟีเจอร์ที่เป็นไฮไลท์จริงๆของ Samsung Galaxy Fit สาม ตัวนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือในตัวของการตรวจจับการล้มหรือว่า Fall Detection นั่นเองนะคะ ในฟีเจอร์นี้เนี่ยส่วนตัวเตยนะมองว่าเขาเหมาะกับการใช้งานนะคะสำหรับผู้สูงอายุที่อยู่บ้านคนเดียว หรือว่านะคะเหมาะกับการที่ผู้ที่มีโรคประจำตัวที่น่ากังวลนะคะในเรื่องของความปลอดภัยมากๆเลย ในรุ่นนี้นะคะก่อนที่เราจะใช้งานฟีเจอร์นี้ได้เนี่ยจำเป็นจะต้องไปตั้งค่านะคะตัวของ Medical Info ในตัวของแอปพลิเคชัน Samsung Wearable ก่อนนะคะ โดยที่ Samsung Galaxy Fit สาม ตัวนี้เมื่อเกิดการล้มแล้วตรวจจับได้นะคะ เขาเนี่ยจะทำการโทรหาเบอร์ฉุกเฉินที่เราได้บันทึกเอาไว้ค่ะ เมื่อวางสายกันนะคะ กับเบอร์ฉุกเฉินเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะมีการส่งทาง เอส เอ็ม เอส แล้วก็ส่งตำแหน่งที่ตั้งนะคะ บน Google Map เนี่ยของตัว Smart Band ตัวนี้นะคะ เข้าไปให้กับตัวของมือถือที่เราทำการตั้งค่าเบอร์ฉุกเฉินเอาไว้ค่ะ ทำให้ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยได้อย่างดีเลยสำหรับรุ่นนี้แต่ว่านะคะฟีเจอร์นี้เนี่ยเขาก็มีเงื่อนไขในการใช้งานเพิ่มเติมเล็กน้อยนะคะ นั่นก็คือรุ่นนี้เนี่ยเขาจะสามารถใช้งานฟีเจอร์นี้ได้ก็ต่อเมื่อทำงานร่วมกันกับอุปกรณ์ หรือว่ามือถือนะคะที่ใช้งานตัวของระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง ขึ้นไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าโทรศัพท์มือถือนะคะของเจ้าของเครื่องเนี่ยไม่ได้ใช้งานตัวของโทรศัพท์มือถือ Samsung นะคะที่รองรับการใช้งาน One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง ก็จะไม่สามารถใช้งานฟีเจอร์ตัวนี้ได้ค่ะ และสำหรับใครที่เป็นสาย chit chat นะคะ เวลาที่มีข้อความส่งเข้ามาผ่านทางตัวของ Smart Band ของเราเนี่ย อยากจะรู้ว่าสามารถตอบกลับข้อความได้ไหมพิมพ์ตอบได้หรือเปล่านะคะ รุ่นนี้เนี่ยด้วยความที่เป็น Smart Band นะคะ ยังไม่สามารถใช้งานการพิมพ์ตอบนะคะ การเป็นการพิมพ์ข้อความยาวๆได้ แต่ว่ารองรับการใช้งาน Quick Reply นะคะ ที่จะเป็นข้อความสั้นๆ ที่เรา setting เอาไว้นะคะ ก็สามารถใช้งานตัวนี้เนี่ยในการโต้ตอบข้อความได้ค่ะ และส่วนสุดท้ายนะคะ ในวันนี้ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นั่นเอง แบตเตอรี่ของรุ่นนี้นะคะ ถ้าหากว่าตามสเปคแล้วเนี่ยทาง Samsung เขาก็เคลมเอาไว้เลยว่า สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนานสูงสุดถึง สิบสาม วันในกรณีที่ชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ส่วนตัวเนี่ยตอนที่เตยนำไปใช้งานนะคะ เตยเนี่ยเปิดทุกฟังก์ชันในการใช้งานเอาไว้ รวมทั้งเปิดการใช้งาน Always on Display ด้วย การใช้งานจริงๆเนี่ยก็สามารถทำได้อยู่ที่ราวๆประมาณเต็มที่เลยนะคะ อยู่ที่ หก วันเกือบ เจ็ด วันนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ smart band สักรุ่นหนึ่งที่สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องยาวนาน ไม่ได้ต้องการการชาร์จบ่อยๆนะคะ รุ่นนี้เตยก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ในระยะเวลาสูงถึงเกือบ เจ็ด วันเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานด้านแบตเตอรี่แบบระยะยาวได้แล้วค่ะ ซึ่งถ้าหากเพื่อนๆคนไหนอยากได้ smart band สักรุ่นหนึ่งนะคะ ที่ตอบโจทย์การใช้งานในระยะยาวๆ ไม่ต้องการการชาร์จแบตบ่อยๆ เตยมองว่านะคะ Samsung Galaxy Fit สาม ตัวนี้เนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตอบโจทย์การใช้งานในระยะยาวได้ดีเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนกับตัวของ Samsung Galaxy Fit สาม ตัวนี้นะคะ ก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวเตยขอมาเคาะให้ฟังก่อนละกันว่าอะไรที่เตยชอบใน Samsung Galaxy Fit สาม ตัวนี้บ้างและอะไรที่เป็นข้อสังเกตบ้างนะคะ สิ่งที่เตยชอบเลยอย่างแรกก็คือในเรื่องของขนาดน้ำหนักของเขาค่ะ ตัวเรือนมีขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถตอบโจทย์การใช้งานสำหรับสาวๆได้อย่างดีเลย รวมทั้งนะคะหนุ่มๆคนไหนที่ต้องการความคล่องตัวเนี่ยก็ถือว่าขนาดและน้ำหนักทำออกมาได้ดีเลยค่ะ ถัดมาข้อที่สองนะคะก็คือในเรื่องของการใช้งาน ที่ตัวนี้เนี่ยเขามีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอย่างตัวของการตรวจจับการล้มนะคะ หรือว่าตัวของฟีเจอร์ เอส โอ เอส ให้เราได้ใช้งานกันค่ะ ถัดมาข้อที่สามนะคะก็คือป้องกันน้ำอยู่ที่ระดับ ห้า เอ ที เอ็ม ทำให้ตอบโจทย์ในเรื่องของการออกกำลังกายเนี่ยได้อย่างหลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วย และข้อสุดท้ายที่เตยชอบเลยในรุ่นนี้นะคะ ก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่ที่แบตเนี่ยค่อนข้างอึดเลยนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานได้นานด้วยนั่นเองค่ะ ส่วนข้อสังเกตของรุ่นนี้นะคะ อย่างแรกเลยถึงแม้ว่าตัวฟีเจอร์การตรวจจับการล้มเนี่ยจะเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แต่ก็รองรับการใช้งานแค่ร่วมกันกับโทรศัพท์มือถือทาง Samsung เท่านั้น และยังจำเป็นที่จะต้องใช้งานอยู่บนระบบปฏิบัติการ One ยู ไอ หกจุดหนึ่ง ขึ้นไปด้วย และที่สำคัญเลยก็คือเขายังไม่รองรับการใช้งานร่วมกันกับระบบ iOS นั่นเองค่ะ ถัดมาข้อที่สองนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยเขาไม่มีทั้งตัวลำโพง ตัวของไมโครโฟน แล้วก็ยังไม่มีตัวของ จี พี เอส ในตัวด้วย ส่วนถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเนี่ยอยากจะ control ในเรื่องของการฟังเพลงต่างผ่านทางหน้าปัด smart band นะคะ ถามว่ายังทำได้ไหมก็ยังสามารถทำได้อยู่ค่ะ และข้อสังเกตข้อสุดท้ายนะคะสำหรับ Samsung Galaxy Fit สาม รุ่นนี้เนี่ยก็คือเขาต้องใช้งานร่วมกันกับแอปพลิเคชันถึง สอง ตัวด้วยกันนะคะ ทำให้ช่วงแรกๆในการใช้งานเนี่ยอาจจะต้องใช้ในเรื่องของการปรับตัวสักเล็กน้อยในการเลือกที่จะปรับแต่งตั้งค่านะคะ หรือว่าการดูค่าต่างๆในแต่ละแอปพลิเคชันค่ะ แต่เมื่อปรับตัวได้แล้วเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าเป็นปัญหาอะไรมากนักกับการใช้งาน สอง แอปพลิเคชันนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นข้อที่เตยชอบแล้วก็ข้อสังเกตหลังจากที่เตยใช้งาน Samsung Galaxy Fit สาม ตัวนี้มานะคะ เพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับตัวของ Samsung Galaxy Fit สาม ตัวนี้กันบ้างเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเตยเอาไว้ได้นะคะ ก่อนที่จะไปกันทุกคนน่าจะอยากรู้กันแล้วว่าแล้วแบบนี้เนี่ยรุ่นนี้เนี่ยราคาเท่าไหร่กันใช่ไหมคะ ตัวของ Samsung Galaxy Fit สาม รุ่นนี้นะคะ มาในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท สามารถหาซื้อได้จากช่องทาง Samsung ออนไลน์ หรือว่า Samsung Store ทั่วประเทศไทยเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็เป็นการรีวิว Samsung Galaxy Fit สาม รุ่นนี้นะคะ ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยแล้วก็ทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วยนะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย